เริ่มแล้ว กิจกรรม สาม อำเภอ สาม อ อบจ.ท้าวิ่ง โครงการประชาชนภูเก็ตสุขภาพดีด้วยวิถี สาม อ อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ จัดไปแล้วสำหรับกิจกรรม สาม อำเภอ สาม อ อบจ.ท้าวิ่ง โครงการประชาชนภูเก็ตสุขภาพดีด้วยวิถี สาม อ อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจับมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนเพื่อประชาชนภูเก็ตสุขภาพดีด้วยวิถี สาม อ สำหรับโครงการนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นำโดยนายเรวัตอารีรอบ นายกอบจ.ภูเก็ต จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมนโยบาย ให้ประชาชนจังหวัดภูเก็ตมีสุขภาพดีทั่วหน้า ห่างไกลโรค เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ในการส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมออกกำลังกาย และตอบสนองพันธกิจของอบจ.ภูเก็ตในด้านที่สามนโยบายด้านสาธารณสุข เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ต ได้บริโภคอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ และใส่ใจสุขภาพของตนเอง ด้วยการออกกำลังกายเดินวิ่ง สำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นทั้งหมด สาม ครั้ง โดยครั้งแรกจัดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อ่างเก็บน้ำบางวาด ตำบลกระทู้ อำเภอกระทู้ ระยะทาง หก กิโลเมตรโดยมีนักวิ่งเข้าร่วมมากกว่า สองพัน คน ส่วนครั้งที่สอง กำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง และครั้งที่สาม จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อ่างเก็บน้ำคลองกระทะ ตำบลฉลอง อำเภอเมือง โดยทั้งสามครั้งฟรีค่าสมัครสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้าและมายืนยันสิทธิ์หน้างาน สองพัน ท่านแรก จะได้รับเสื้อและคูปองอาหาร ภายในงานจัดให้มีการเดินวิ่งรอบอ่างเก็บน้ำ กิจกรรมแจกรางวัลบนเวทีสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ร่วมชิมอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ พร้อมรับฟังดนตรีระหว่างรับประทานอาหารอบจ.ภูเก็ตจัดงานอบจ.ภูเก็ตดูแลประชาชนครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานอบจ.ภูเก็ตดูแลประชาชนครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกา นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ อบจ.ภูเก็ตดูแลประชาชน ครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนวัดเทพกษัตรีบ้านดอน ตำบลเทพกษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต โดยนายอัครวัฒน์สิริทันธนากร ปลัดอบจ.ภูเก็ตกล่าวรายงาน และนายสิทธิชัยจันทวัฒน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพกษัตรีกล่าวต้อนรับ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ มีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต คณะจากอบต.เทพกษัตรี แขกผู้มีเกียรติ และประชาชนเข้าร่วมงานจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม การจัดงานในครั้งนี้ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเทพกษัตรีจัดขึ้น เพื่อให้คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาทั้งของอบจ.ภูเก็ตและอบต.เทพกษัตรี ตลอดจนส่วนราชการ หน่วยงานต่างๆ ได้พบปะเยี่ยมเยียนประชาชน นำภารกิจงานในหน้าที่ออกมาให้บริการ จัดกิจกรรมการแสดงบนเวทีของนักเรียน กลุ่มผู้สูงอายุตำบลเทพกษัตรี ชมรมรวมพลเครือข่ายไลน์แดนซ์ การแสดงของศิลปินวงพัทลุง และวงธรรมดา เพื่อใช้เสียงเพลงเป็นสื่อในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ที่มุ่งสร้างความรักความสามัคคี โดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน นอกจากนี้ยังมีการออกหน่วยให้บริการของหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งการจำหน่ายสินค้าราคาถูกอบจ.ภูเก็ตจัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นที่สี่ซึ่งมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต รวมถึงผู้นำชุมชน ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการ โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรทีมไทยเทรนไทย ในการดำเนินกิจกรรม สำหรับโครงการดังกล่าว ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จัดขึ้นในลักษณะส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น โดยการจัดอบรมให้ความรู้และศึกษาดูงาน เพื่อให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไขปัญหาในการพัฒนาท้องถิ่น เสริมสร้างความเป็นชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยตนเอง และมีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการหรือกิจกรรมต่างๆของอบจ.ภูเก็ต